สวัสดีครับ ผมหรั่งวชิระยนต์ วันนี้จะนำเสนอรถนิสสันนาวาร่า สี่คูณสี่ Off-Road Eco Power Common Rail วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า หนึ่งเดียวในประเทศไทย มาพร้อมชุดแต่งแร็คหลังคาจากโรงงาน และที่สำคัญของคันนี้นะครับ คือเป็นตัว Sport Version มาดูห้องเครื่องรถคันนี้กัน รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า Common Rail วี เอ็น Turbo สภาพห้องเครื่องสมบูรณ์สุดๆ ไม่มีคราบน้ำมัน เกียร์สมบูรณ์ เครื่องสมบูรณ์ มาพร้อมพวงมาลัย power และ multifunction มาพร้อมระบบ central lock กระจกพับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัส Kenwood รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Navigator ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth ยู เอส บี iPod เกียร์มาพร้อมเกียร์ออโต้และเกียร์โฟร์มาพร้อมขับสอง สี่ High สี่ Low เข้าง่าย มาพร้อมกล้องส่องถอยหลัง ระบบความปลอดภัยของ Nissan Navara คันนี้มี Airbag คู่หน้าและระบบเบรก เอ บี เอส และรถคันนี้มีช่องอเนกประสงค์เยอะมาก นี่ นี่ และก็นี่ สำหรับภายในด้านหลังคันนี้นะครับผม legroom เหลือๆ headroom เหลือๆ พร้อมที่วางแก้วอเนกประสงค์